สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่นกสิมาเฮ็ดอาหารกุ้งค่ะ เพราะว่ากุ้งแม่นกก็บ่หลายเนาะ กุ้งจากธรรมชาติที่เราเก็บอยู่นาเรานี่ล่ะ เพราะว่าเราจะบ่ได้ซื้อหัวอาหารเขาเนาะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ แบบบ่ต้องใช้ออกซิเจนเลยค่ะ อันนี้แม่นกก็สิเฮ็ดอาหารกุ้งแบบบ้านๆให้กุ้งเราคือกันค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ ค่ะ ก็มีข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ ข้าวเจ้าที่เราหุงเสร็จแล้วล่ะ แม่นกก็บ่เอาหลาย มันก็ประมาณถ้วยหนึ่งอะค่ะ แล้วก็จะมีรำ รำก็ประมาณถ้วยนี้ละ แม่นกเฮ็ดเดะนี่ แล้วก็จะมีไข่ ไข่ค่ะ แต่เราเอาแต่ไข่แดงนะคะเด้อ แล้วก็น้ำนิดหน่อยค่ะ แล้วก็แม่นกก็มาเฮ็ด เราต้องตำข้าวเจ้าที่เราเอามานี่ค่ะ ให้ละเอียดจักหน่อย เพราะว่ากุ้งเราก็สิได้กินง่ายๆนะคะ เพราะว่ากุ้งแต่กุ้งน้อยๆ ตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผสมใส่ไข่แดง ไข่แดงเราขยำเลยค่ะ ค่ะ บัดนี้เราก็เอารำใส่ค่ะ ปั้นเป็นก้อนแล้วเราก็ไปให้กุ้งค่ะ แต่ว่าที่จริงมันต้องผึ่งไว้ค่ะ ให้มันกล้ามค่ะ คือคล้ายๆให้ก้อนน่ะ ก้อนที่เราปั้นนี่ให้มันอยากกล้ามๆ คือแห้งแหน่จักหน่อยนะคะ บ่เหนียว บ่นี่ค่ะ เพราะว่ามันจะบ่ได้แตกออกจากน้ำเวลาเราให้กุ้งค่ะ เดี๋ยวแม่นกสิพาไปให้อาหารกุ้งกันค่ะ นี่ค่ะกุ้ง แม่นกก็สิใส่เป็นกระจาดค่ะนี่ ที่จริงต้องให้มันกล้ามกันค่ะ แต่ว่านี่แม่นกอยากสาธิตให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆ นี่ค่ะ ใส่กระจาดเอาหินถ่วงค่ะ กระจาดข้าวปุ้นเก่านะคะ แล้วก็ลงไปให้กุ้งค่ะ กระสังนี่แม่นกก็สิให้ประมาณสามกระจาดค่ะ เพราะว่ากระสังที่แม่นกซื้อมานี่มันสิเป็น 2 คูณ 3 ค่ะ มาอีกใส่ข้างหนึ่งค่ะ นี่กระจาดหนึ่งค่ะ นี่แหละ กุ้งเราจะกินกลางคืนเนี่ยค่ะ นี่กระจาดหนึ่ง แม่นกก็ใส่แบบนี้ เอาขี้หินถ่วง แล้วก็ลงไปค่ะ วิธีการทำอาหารให้กุ้งฝอยเฮาค่ะ แบบประหยัดลดต้นทุน กะมีแค่นี้แหละค่ะ ขยายได้อีก เฮาก็สิขยายให้ รอเบิ่งกุ้งก่อนค่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตการเลี้ยงกุ้งฝอยต่อให้อีกคราวหน้าพู้นล่ะค่ะ เพราะว่าสิซื้อบ่อมาขยายอยู่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่นกนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ